เวลา 8 นาฬิกา
กองสืบจากพัทลุงว2ว16เปลี่ยน
กองสืบว.16 4เหตุการณ์ปกติ กองสืบ1ว10กองสืบร้อยตำรวจตรีปรีชา
พัทลุงทราบกองสืบว16 4เหตุการณ์ปกติกองสืบ1ว10กองสืบร้อยตำรวจตรีปรีชาชัยวัฒน์เปลี่ยน
ชัยวัฒน์ว.16 4เหตุการณ์ปกติชัยวัฒน์1ว10ชัยวัฒน์ดาบตำรวจสมยศ
พัทลุงทราบชัยวัฒน์ว16 4เหตุการณ์ปกติ ชัยวัฒน์1ว10ชัยวัฒน์ดาบตำรวจสมยศ เขาใจสนเปลี่ยน
กระดุนว.16 4ปกติกระดุน1ว4ว10เขาชี้ตน ร้อยตำรวจโทณัฐฤทธิ์
พัทลุงทราบเขาใจสนว16 4เหตุการณ์ปกติเขาใจสน1ว10เขาใจสนร้อยตำรวจโทณัฐฤทธิ์ ควนขนุนเปลี่ยน
ควนขนุนว.16 4เหตุการณ์ปกติควนขนุน1ว10ควนขนุนร้อยตำรวจตรีสุพจน์
พัทลุงทราบควนขนุนว16 4เหตุการณ์ปกติควนขนุน1ว10ควนขนุนร้อยตำรวจตรีสุพจน์ ปากพยูนเปลี่ยน
ปากพยูนว2ว16 4เหตุการณ์ปกติ ปากพยูน1ว10ปากพยูนร้อยตำรวจตรีวินัยเปลี่ยน
พัทลุงทราบปากพยูนว16 4เหตุการณ์ปกติปากพยูน1ว10ปากพยูนร้อยตำรวจตรีวินัย กรุงหราเปลี่ยน
กงหลาว16 4เหตุการณ์ปกติกงหลา1ว10กงหลาร้อยตำรวจตรีประภาพันธ์
พัทลุงทราบกงหราว16 4เหตุการณ์ปกติกงหรา1ว10กงหราร้อยตำรวจตรีประภาพันธ์ตะโหมดเปลี่ยน
ตำรวจว.16 4เหตุการณ์ปกติตำรวจ1ว10ตำรวจดาบตำรวจตาวันเปลี่ยน
พัทลุงทราบตะโหมดว16 4เหตุการณ์ปกติตะโหมด1ว10ตะโหมด ดาบตำรวจถาวร ปากพยอมเปลี่ยน
ป่าพยอมว16 4การปกติป่าพยอม1ว10ป่าพยอมดาบตำรวจวิชัยเปลี่ยน
พัทลุงทราบป่าพยอมว16 4เหตุการณ์ปกติป่าพยอม1ว10ป่าพยอมดาบตำรวจวิชัย ป่าบอนเปลี่ยน
ป่าบอนว16 4เหตุการณ์ปกติป่าบอน1ว10ป่าบอนร้อยตำรวจตรีนิคม
พัทลุงทราบป่าบอนว16 4เหตุการณ์ปกติป่าบอน1ว10ป่าบอน ร้อยตำรวจตรีนิคม บางแก้วเปลี่ยน
บางแก้วว.64บางแก้ว1ว4บางแก้ว เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจอดิศักดิ์เปลี่ยน
พัทลุงทราบบางแก้วว16 4เหตุการณ์ปกติบางแก้ว1ว10บางแก้ว ดาบตำรวจอดิศักดิ์อันพุทธเปลี่ยน
บรรพตว.16 4เหตุการณ์ปกติบรรพต1ว10บรรพตดาบตำรวจทวัฒน์
พัทลุงทราบบรรพตว16 4เหตุการณ์ปกติบรรพต1ว10บรรพตดาบตำรวจทวัฒน์นครินทร์เปลี่ยน
นักเรียนว.16 เหตุการณ์ปกติ นักเรียน1ว.10นักเรียน ร้อยตำรวจโทบุญเกียรติ
พัทลุงทราบนครินทร์ว16 4เหตุการณ์ปกตินครินทร์1ว10นครินทร์ร้อยตำรวจโทบุญเกียรติ ทะเลน้อยเปลี่ยน พัทลุงทราบทะเลน้อยว16 4เหตุการณ์ปกติทะเลน้อย1ว10ทะเลน้อย ร้อยตำรวจตรีธนกฤษ นากยาเปลี่ยน
นากยาตว16 4เหตุการณ์ปกตินากยาต1ว10นากยาตดาบตำรวจโคติด
พัทลุงทราบนากยาตว16 4เหตุการณ์ปกตินากยาต1ว10นากยาตดาบตำรวจโคสิต โคกจะงายเปลี่ยน
โคกชายว16 4เหตุการณ์ปกติโคกชาย1ว10โคกชาย ร้อยตำรวจเอกประจวบเปลี่ยน
พัทลุงทราบโคกจะงายว16 4เหตุการณ์ปกติโคกจะงาย1ว10โคกจะงาย ร้อยตำรวจเอกประจวบ ลำปำเปลี่ยน
ลำปำ6 4เหตุการณ์ปกติลำปำ1ว10ลำปำร้อยตรีปราโมทเปลี่ยน
พัทลุงทราบลำปำว16 4เหตุการณ์ปกติลำปำ1ว10ลำปำร้อยตำรวจตรีปราโมท นางคำเปลี่ยน พัทลุงทราบ นางคำว16 4เหตุการณ์ปกตินางคำ1ว10นางคำ ร้อยตำรวจโทปราโมท จากพัทลุงเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบ จากการตรวจสอบว16เหตุการณ์ห่วงระยะแต่ 10:20:00 ถึง 11:08:00 เมษายน 2564 พัทลุงสามารถดำรงการติดต่อสื่อสารข่ายพัทลุงได้ทุกสถานีได้รับรายงานเหตุการณ์คดีเกิดและผลการจับกุมดังนี้ ทุกสถานีรายงานเหตุการณ์ปกติ หัวหน้าหน่วยว10ที่ตั้งทุกหน่วย เรียนพัทลุง5เพื่อทราบเปลี่ยน เรียนพัทลุง4เพื่อทราบเปลี่ยน เรียนพัทลุง3เพื่อทราบเปลี่ยน เรียนพัทลุง1เพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงเลิกตรวจสอบ16เหตุการณ์หัวหน้าหน่วยและนามผู้รับ พัทลุงดาบตำรวจจรึบศักดิ์นวลมุนเวรศูนย์สื่อสาร จากพัทลุงว61ทุกหน่วยในข่ายและข่ายข้างเคียง จากพัทลุง0806